สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคางัว หน้าคอกคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ครับ งัวตัวนี้เป็นงัวแม่นาง เป็นงัวสาวน้อยพี่น้อง สาวน้อยไว้ประมาณ สิบเดือนพี่น้องนี่ ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดเดือน ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวบามันลูกผสม สีออกติดหูน้อยๆหนึ่งพี่น้องนี่ เบือลึง ย้อนตกต้น ดวกคางขาแข้งอหย่างบ่มี บ่มีตำหนิแม้แต่น้อยเดียวพี่น้อง ตำรวจบ้านเปิดราคาไว้ หนึ่งหมื่น สามพันบาทพี่น้องนี่ หนึ่งหมื่นสามพันบาทส่งฟรีร้อยกิโล เก็บเงินปลายทางเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีมัดจำ บ่ได้โอนเงินมาจำแม้แต่บาทเดียว ไปฮอดคอกฮอดฟาร์มของพี่ของน้องแล้วจังค่อย เอาเงินมาให้กันพี่น้องถ้าบ่ตรงปก ก็บ่ต้องจ่ายเงินพี่น้องนี่ ความสูงกับประมาณ ร้อยสามสิบบวกลบพี่น้อง งัวตัวเนี้ย ร้อยสามสิบบวกลบ เป็นงัวยืนเชิดงาม ลูกผสมบามันไทยใหญ่ ตำหนิบ่มีจากยาง คือรับประกัน ตำหนิหนึ่งเดือนเต็มพี่น้อง เป็นงัวเชื่องเชื่องจูงได้ล่ามได้ เด็กน้อยเลี้ยงได้ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลี้ยงได้ อายุประมาณ สิบถึงสิบเอ็ดเดือนพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้ฮอดปีดอกพี่น้องเบิ่งแล้ว ยังสดสดนุ่มๆสาวน้อยอยู่ เป็นงัวติดโบดเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าที่เป็น คอขาใบหู เครื่อง นี่พี่น้องนี่ดำเบิด เป็นงัวบามันลูกผสม ไทยใหญ่บามันมาได้ไปพี่น้อง นี่ครับ ตำรวจบ้านเปิดไว้ในราคา หนึ่งหมื่น สามพัน ห้าร้อยบาทพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท บ่มีมัดจำด้วยพี่น้องเด้อ เก็บเงินปลายทาง ฮอด คอกฮอดฟาร์มของพี่ของน้องแล้วจึงค่อย จ่ายเงินกันพี่น้องทางว่าบ่ตรงปกก็คือบ่ต้องจ่ายเงินกัน ส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลพี่น้อง เลยตำรวจบ้านที่พาเบิ้งอีกตัวหนึ่งพี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นงัวสาว ใหญ่พร้อมผสม ที่ตัวเนี่ยพี่น้อง สาวใหญ่พร้อมผสม อายุก็สิประมาณจากสิบ ห้าถึงสิบหกสิบเจ็ดเดือนนี่แหละพี่น้องนี่ ประมาณนี้ประมาณปีนิดๆประมาณปีครึ่ง เป็นงัวเครื่องดำคือกันพี่น้องติดโบส ติดโบสทุกส่วน อายุก็สิอยากหลายกว่าตัวที่แรกนั่น หน่อยนึงพี่น้อง เพราะว่าเป็นสาวพร้อมผสม เป็นงัวเครื่องดำ หางผึ้ง นี่พี่น้องเบิ้ง สีก็ที่เป็นสีกาบไหล แต่ว่าคุยหลังน่ะสีแดงดีพี่น้องคุยหลังแดงดี ไปหาหอดหัวพุ่นละ รับประกันตำหนิหนึ่งเดือน ทุกแผลพี่น้องรับประกันตำหนิหนึ่งเดือนทุกแผล ตัวนี้ในเปิดในราคา หนึ่งหมื่นสามพันบาทพี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันบาทบ่ต้องมัดจำเก็บเงินปลายทาง แล้วกาทางว่าบ่ตรงปก บ่ต้องเอาพี่น้องบ่ต้องเอา อีตัวนี้นี่ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบพี่น้อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดไปหาหนึ่งร้อยสามสิบนี่ละแต่ว่าบวกลบพี่น้อง กะซีเตี้ยก็ตัวที่แรกอยู่น้อยหนึ่ง นี่ครับ เป็นงัวบามันไทยใหญ่คือกัน บือลึงมีหลายย้อนตกต้นพี่น้องเลยแข้งขาดี บ่มีตำหนิจักส่วน งัวสองตัวนี่เก็บเงินปลายทางทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ หรือผู้ใดอยากได้แพ็คคู่ แพ็คคู่นั่นก็ โทรมาแล้วก็ต่อรองกันพี่น้อง ส่งฟรีกับร้อยโลคือเก่า หลังจากที่ร้อยโลไปแล้วก็ส่งได้คือกันพี่น้องขอให้ราคามัน มันตรงกันเนาะพี่น้องเนาะราคาตรงกันเขาก็ส่งให้กันได้ นี่เป็นตัวที่สองพี่น้องนี่เปิดในราคาหนึ่งหมื่น สามพันบาท เอาไปเลี้ยงอีกจากเดือนหนึ่งสองเดือนคือจะผสมเนี่ยพี่น้องนี่ เพราะว่านี่ครับงัวตัวผู้ผม เริ่มมา ดมแล้วพี่น้องนี่เริ่มมาดมมาเลี้ยแล้ว ถ้าได้อยู่กับตัวผู้โดนๆคือที่มันเป็นสัตว์พี่น้องนี่ เป็นสัตว์ไว้ๆนี่แหละนี่ที่ได้ทับที่ได้ผสมเอา เป็นงัวเนื้อหนังดีได้พี่น้อง งัวเนื้อหนังดีอ้วนท้วนสมบูรณ์ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งสองตัวพี่น้อง เป็นงัวเครื่องดำทั้งสองตัว นี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้นี่อนาคต ไกล อนาคตไกลอยู่พี่น้องเพราะว่างัวตัวนี้อายุยังหน่อยอยู่ แต่ว่าได้โครงสร้าง ลำตัวยาว สูง ได้สัดได้ส่วนพี่น้องนี่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท งัวสองตัวนี้ที่แตกต่างกันแค่ ปลายมันด้วยพี่น้องเด้อ แตกต่างแค่ปลายมันคือห้าร้อยบาทเท่านั้น ถ้าพี่น้องเอาแพ็คคู่ ไปส่งหม่องเดียวกันนั่นเสียพี่น้อง ก็จะได้ราคาลดพิเศษ โทรมา เดี๋ยวตำรวจบ้านที่ขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าคลิปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเบอร์โทรกะ ศูนย์เก้าสอง สี่สามห้าหนึ่ง สามสองสี่อันนี้เป็นเบอร์ของตำรวจบ้านเองพี่น้อง โทรมาเบอร์นี้ รับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวตำรวจบ้านที่ขึ้นไว้หน้าคลิปให้พี่ให้น้องเบิ้งนำกัน นี่เป็นว่าตัวแรกพี่น้องนี่หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อยบาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโล นอกเหนือจากร้อยกิโลไปแล้วสองร้อยสามร้อยโลก็ส่งได้พี่น้อง แต่ว่าให้ราคามันตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้คือกันพี่น้องนี่ ตัวนี้ตำรวจบ้านเปิดไว้หนึ่งหมื่น สามพันบาทพี่น้องนี่ งัวสาวใหญ่ ไว้พร้อมผสมเลยอีกเดือนสองเดือนก็ได้ผสมนี่พี่น้องนี่ เครื่องหางผึ่ง น้ำไตน้ำลางย้อนตกต้นพี่น้องนี่ทั้งสองตัว นี่ครับตัวนี้หนังหนาซ้ายใหญ่แข้งขาใหญ่ คันผู้ปากเป็นก็ว่าลูกหลอดพุ่นล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่ามันบ่มีหลอดเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ขายตามเนื้อผ้ามันนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดได้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมาผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อน ผู้ใดตัดสินใจ ซ่าก็สิบ่ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดตัดสินใจได้เร็วก็ ก็สิได้ก่อนพี่น้องผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าคลิปใหม่จังค่อยพ้อกัน ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านเราให้ถือเลขถือเบอร์ ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สู้ผู้สู้คน ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้พี่น้องเด้อ เงินทองอังถงล้นถงคือเก่าล่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวก่อนพี่น้องสวัสดีครับ